สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งในมาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำค่ะ ค่ะประคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าเขาเฮ็ดบ้านใหม่ให้แต่หลังน้อยๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ไล่ลูกน้อยนํค่ะไล่ลูกน้อยนํแต่ว่าเพิ่นบอกคุณลุงนี่เอาลูกซอยย่านตกน้ำเนาะค่ะ
แม่น
คุณลุงเพิ่นก็จะหายนี่เนาะ
จะตกน้ำ จะหาย
เพิ่นก็เอาโทร
เพิ่นก็เบิ่งโทรศัพท์อยู่
ศัพท์โยนทิ่มบ่ป่ะ
โยนถิ่มมันก็สิตกน้ำเนาะก็เลยว่า
ค่ะ
จับเจ้าของก็เลยคั่วเอาทั้งลูกคั่วเอาทั้งโทรศัพท์ย่านลูกตกน้ำกับป้านั่นย่านโทรศัพท์ตกน้ำกับป้านั่นเลยคั่วเอาทั้งสองอย่างนะเพิ่นก็
ค่ะ
เลยมาหับเอาลูกในมือนะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของประคำเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประคำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝันต่อวีกบ่ปะ
ฝันต่อวีก
ฝันต่อวีกเลย
ฝันต่อวีก
ค่ะ
แต่ว่าบ่มีคนมาเอา
อืม ค่ะกำลังมาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่น
มาอยู่ในป่าบ่พอ
แม่นติ
ค่ะ
แม่นค่ะ มาอยู่บ่พอ
มาอยู่แต่ว่าบ่พอป่าเนาะ
ค่ะ
ก็ได้กลับ
ฝันมาจังไดค่ะป่า
ฝันว่าเขาย่อเฮือนให้
อืมค่ะ
ย่อเฮือนให้ใส่กระเบื้องอันข้างหนึ่งใส่สังกะสีข้างหนึ่ง
ค่ะ
มันก็มีอันแป้นก็ใส่น้อยๆมันก็มีปองก็โปงเกงเปงพ่อใหญ่นี่เพิ่นให้คอยอุ้มลูกอยู่อุ้มบักน้อยๆนั่นอุ้มลูกอยู่บันเพิ่นว่าอันแต่หยังมัวเมาแต่อันน้ำลูกเพิ่นว่าข้อยก็เลยว่าแนวเจ้าของบ่มาเอาซอยการค้าแต่เล่นโทรศัพท์อยู่หั่นเพิ่นฟาดโทรศัพท์ข่อยทิ่มมันเกือบตกน้ำเฮ็ดเถียงอยู่เฮ็ดเฮือนอยู่กลางน้ำนะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
เฮือนน้อยๆเขาเฮ็ดให้ดอกบ่แม่นเฮือนเจ้าของดอกเขาเฮ็ดให้
อื ม ค่ะ
เพิ่นก็ฟาดโทรศัพท์ไปโอ้ยตกปองซะเนาะตัวว่าตกปองตัวนี้กูสิงมเอาจังไดก็เลยว่า
ค่ะ
มันบ่ตกดอกเพิ่นว่าเขาคูบเอา
ค่ะ
หน้ามันก็แตกหน้าโทรศัพท์ข่อย
จอแตก
จอมันแตก
อืม ค่ะ
ก็บ่ได้หายกันแม่นบ่
กะจมอยู่แต่ว่าบ่ได้หายกันบ่ได้ด่าจมให้เพิ่นน่ะนะจังได๋ซื้อให้แพงจนว่าก็ยังสิมาวีถิ่มอยู่ห่วยเพิ่นว่าเอาลูกก็ให้เอาผู้เดียวตัวเพิ่นว่าเบิ่งก็สิเบิ่งตัวเพิ่นว่าแต่มันเมาแต่นำโทรศัพท์ตัว
อืมค่ะ
คือจังเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ก็บ่ได้เว้าเพิ่นหยังจักเทื่อใด
ค่ะ จั่งใดจั่ง
คือจัง ในความฝันนี่ลูกนี่บ่เอาหยังจักอย่างเบิ่งแต่โทรศัพท์
เออเพิ่นนั่นข่อยว่าให้เอาลูกซอยกันมันดื้อมันให้บัดนี้ยันลูกตกลงน้ำนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นโยนโทรศัพท์ถิ่มบัดนี้
เพิ่นเครียด
เพิ่นเครียดเพิ่นจมเพิ่นเครียดเพิ่นอันนี้เพิ่นว่า
อื มค่ะ
โยนถิ่มก็น่าเพิ่นว่าโยนถิ่มไปโอ้ตกปองแล้วตัวมันก็ปองก็โป่งกี่เปงนี่มันสิไป
ใหญ่บ่ล้มคนพุ่นบ่ล้มลูกน้อยบ่ในความฝัน
บ่ล้มบ่ล้มแต่ว่า
ล้มตาขานี่ล่ะเนาะ
โทรศัพท์นั่นก็บ่ล้มบ่ล้มลงข่อยคูบเอาก่อนนะโทรศัพท์แต่ว่า
อ๋อค่ะ
จับขึ้นมามันหน้าแตก
ค่ะ หน้าจอแตก
หน้าจอแตกก็สิให้หมายเลขก็สิให้071หมายเลขหมายท้ายมัน
071 ไม้ทางเด็กถ่ายโทรศัพท์เลยเนาะ
แม่น
ค่ะ
071ค่ะ
071
ป้ามากตัวนี้แม่นบ่
มักตัวนี้
ค่ะ
ก็คนน้อยก็อยู่นำคือเก่ามาอยู่นำคือเก่าคือว่า
อืม
สิเป็นขวัญเงินอาจจะเป็นขวัญเงินก็ได้
หนึ่งมา
ก็เป็นผู้เก่าหั่นบ่ป้า
ผู้เก่าบักน้อยๆบักเก่านั่นพ่อเพิ่นบ่เอาซอยเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่จัก
อืม อืม ค่ะ
ก็
ค่ะในความฝันนั่นเพิ่นสิบ่มักจังสิบ่
บ่เพิ่นบ่เอาซอยนั่นนะเพิ่นว่าบ่แบบว่าบ่อันนี้เลยนะบ่ได้สุงสิงกับลูกเลยนะ
ในความฝันนี่
ก็สิเลขสิของไผของมันน่ะนะเพิ่นก็สิมักเลขเพิ่นเจ้าของนี่มักเลขของบัดนี้
อื มค่ะ
โอ้เปรียบเทียบความฝัน
ก็ลูกก็ลูกคือลูกเจ้าของบัดนี้ บักน้อยๆบักขี้ลายคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
บักดำๆนั่นบ่
มาแล้วบักนี้บักดำๆบัก
อ๋อ
โดนเลยบ่ฝันเห็นเนาะ
ดำๆหัวงอน
ค่ะดำๆหัวงอนๆ
นอนนี่เขารออยู่ตัวก็เลยว่าจะเอาลูกยันลูกตกปองยันลูกตกน้ำมันเฮือนหลังน้อยๆเนาะเขาเฮ็ดให้กันคือ น้ำก็อยู่ทางล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่าง เฮือนนั่นเฮือนเขาเฮ็ดน้อยๆให้
ค่ะ
ทั้ง
ค่ะ
อืม
กระเบื้องก็เฮ็ดเตเซอยู่กระเบื้องมุงน่ะ
ค่ะ
กระเบื้องมุงก็เฮ็ดเตเซอยู่โอ้ย
เพิ่นหย่อนลงมาบ่
มันย้อนลงมาจากหลังคานะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยลูกกูตกลงนี่เฮ็ดจังไดเอ้ยมาเอาลูกก็เลยว่านะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เอาแล้วเพิ่นก็เบิ่งโทรศัพท์พาดโทรศัพท์ถิ่มจังมาเอาลูก
โอ้เพิ่นจะหายเพิ่น
เพิ่นมัน
ค่ะ
แต่ว่าก็สำคัญอยู่เด้ ฝันว่าเขามาเฮ็ดบ้านให้แต่ว่าเป็นสองกรรมสองฝ่ายเนาะเพราะว่ากระเบื้องข้างหนึ่งสังกะสีข้างหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็ศูนย์ตัวหนึ่งก็หนึ่งตัวหนึ่งดิ
ก็0ตัวหนึ่งกับ1ตัวหนึ่งเนาะ
เออศูนย์ตัวหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่ง
ค่ะเกตนี่คุณป้ามาจากไสค่ะ
เอาก็เอามา
โอ้
หมายเลข
จากเบอร์โทร
เลขท้ายโอ้หมายเลขโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ
โทรศัพท์ เพราะว่าเพิ่นได้
เบอร์โทร
ดึกถิ่ม
ดึกถิ่มจนว่าหน้ามันแตกจังว่า
ค่ะเบอร์เธอเบอร์สุดท้าย
ค่ะ
เลขท้ายเพิ่นเนาะ
ดึกถ่ายโทรศัพท์ตัวนั้น
071 นี่ค่ะ
071 5071
อืม ค่ะ
มือขวาเอาโทรศัพท์ตีเอาบ่
เอาแล้วขั้วเอาขั้วทั้งขั้วเอาลูกทั้งขั้วเอาโทรศัพท์ทั้งพี่กยานลูกตกน้ำ
ค่ะ
ทั้งพี่กยานโทรศัพท์ตกน้ำกระปองกับบักไง เสียงกันเฮือนกับเฮือนน้อยๆเนาะจันลูกลอยลงทั้งผีทีละน้ำอยู่ในไตบักหลายไหลเลือนเลือนอยู่
ค่ะ ค่ะมือคุณป้าสิตีเป็นตัวหยังมือ
ก็ตีเป็นหานแล้ว
ตีเป็นหาหาหยังคุณป้า
51แล้ว
51เนาะ
เพราะว่าเลยขัวเอาลูกนำเนาะ
ค่ะ
ว่าลูกนำ
ค่ะ
ค่ะ เป็น51
แต่ว่าเฮือนนี่บางคนก็ตีเป็นหาหลายเลยเนาะ
ค่ะ
ตามที่เขาไปเอาคลิป
เฮือนก็ตีเป็นห้า
เฮือนกับเฮือนหลังบ่ใหญ่ยังว่าเฮือนหลังน้อยเฮือนก็ได้เฮือนหลังเก่าเขาเฮ็ดให้น่ะ
ค่ะ อืม
เอ้ากูมาฝันเห็นเฮือนหลังเก่าบักน้อยๆบักเก่าอีกแล้วเลยตัวว่าตื่นขึ้นมา
บักเก่าดำๆหัวงอนนี่เนาะ
หัวงอนคือเก่า อันหัวงอนๆขาเข้ๆ
อืมค่ะ
ค่ะ
ขี้ร้ายขี้ร้ายบักนี่ล่ะบักให้นำบักนำโชคข้อยว่า
แต่เก่า แต่เก่าฝันน่ะก็ว่ามันคักอยู่เนาะ
มักนำโชค
แม่น
บ่ได้ฝันโดนอะไรปะ
บ่ฝันเห็นมันโดนแล้วบักน้อยๆนี่
ค่ะ
จนลืมข้าวเนาะ
จนลืม มันกำลังสิ
ค่ะ
ค่ะ
มานี่ล่ะ
ก็หมายเลขเพิ่นเพราะว่าลุงนี่ เครียดว่าป้านี่บอกให้เอาลูกกับบี้โทรศัพท์ทิ่มเนาะ
เออวีโทรศัพท์ถิ่มก็มาเอาลูกคือเก่าน่ะแต่ว่าหากวีโทรศัพท์ถิ่มตัวก็เลยจับเอา
ค่ะ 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 ค่ะ
กอดลูกเพิ่นก็มาเอาทั้งผี
มา
อืม
ก็เลยว่า
เอาลูก เพิ่นก็มาเอาลูกบาดนี้
ยันลูกเพิ่นก็มาเอาลูกยันลูกตกน้ำกับป้านั่นเจ้าของนั่นยันลูก
ค่ะ
ค่ะ
ตกน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ยันโทรศัพท์ตกน้ำกับป้านั่นจักเฮ็ดจังไดก็ซื้อทั่วน้ำเบิดทุกอย่าง
อืมก็กลัวนำ ค่ะ
นี่ล่ะตีเอาสอง
แต่ว่าก็
ตีเอาสองอย่างนี่ล่ะ
อย่างถือแล้วปะ
071นี่ก็คือเด็กถ่ายโทรศัพท์เนาะ
ถือแล้วเนาะ
เลขท้ายโทรศัพท์ที่มันน้ำจอมันแตก
เออ ค่ะ51นี่ก็คือมือซาวเอาเนาะค่ะ
เช้าเอา
1นี่ก็เป็นเด็กน้อยบ่ค่ะป้า
เด็กน้อย
ค่ะ51ก็เป็นเด็กน้อย
เช้าเอาในน้ำนี่แหล้วอย่ามันตกน้ำฮะ
แต่ว่าอายุของประคำเด้ประคำ อายุของป้า
อายุของป่ามันออกแล้วออกมื้อนั้นน่ะ
ค่ะ 64
64เนี่ย
64เนาะเว้าให้เพิ่นฟังเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นถามเนาะ
ค่ะ
อายุก็ 64ปีค่ะ
อายุ 64 ปี อายุประคำเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เด้ป้า
ค่ะ
บ้านเลขที่39
บ้านเลขที่ของประคำก็ 39
39 ค่ะบัดถ้าเพิ่นถามเนาะเพิ่นก็สิได้ฟังเอาอยู่ในนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เทื่อเพิ่นถามก็อันเพราะว่าเรือนหลังน้อยมันก็เป็นเรือนหลังเก่าอยู่เขาเฮ็ดให้มันหลังเก่าๆนะ
ค่ะ
น้อยๆหลังน้อยๆได้ตอกปอกอยู่
เฮ็ดอยู่หั้นเก่าแม่นบ่
ให้หลังเก่าแต่ว่าเลขเก่าสิมีนำ
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะป้า
ก็บ่แน่
ค่ะ
ก็ฮู้เมื่อบ่ป้าบัดนี้
เพิ่นนั้นป้าซื้อตัวนั้นบาดนี้ซื้อ365
365
มันออก264
อืมออก 264
ออกอายุ
วูด
เนาะค่ะเนาะ
พอดี
วิดเนาะ
วุดวิดกันหน้อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เกือบได้สามตัว
ค่ะเกือบมัน
เกือบมาน
ค่ะเรื่องเล่าวความ
ยายบนยายบนกับประมาณซ้ำยายบนก็ซื้อ81ออก91
ค่ะ
ค่ะ
เสย
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณป้าก็มีหยังเพิ่มเติมบ่คะคุณป้า
บ่มีหยังดอกมีแค่นี้แหละขอให้เคฟที่ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย
ค่ะ
ค่ะ
ถือหวยรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองก็ได้หลายหลายแสนหลายล้านอยู่ดอกหลาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แสนอยู่
สุขๆนำกันเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะประคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่ามีคนมาเฮ็ดเฮือนให้เนาะค่ะ มาเฮ็ดบ้านให้หลังน้อยๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ได้ลูกน้อยค่ะ ลูกน้อยผู้เก่า ผู้ดำๆเตี้ยๆหัวงอนๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นสิตกน้ำเนาะค่ะ ลูกเพิ่นสิตกน้ำเพิ่นก็บอกลุงมาเอาเนาะค่ะ คุณลุงเพิ่นเครียดเนาะค่ะ เพิ่นโกรธให้ประคำว่าเอิ้นมาเอาลูก เพิ่นก็บี้โทรศัพท์ทิ่มเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ หมายเลขโทรศัพท์เพิ่นก็071ค่ะเลขท้าย071ค่ะ 51 นี่ก็คือว่ามือเนาะค่ะ ซาวหาลูกค่ะ เด็กน้อยก็หนึ่งค่ะ 51 วันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมาน ลำลำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจ๊คำก็ขอฝากช่องเจ๊คำสามตัวเต็งนำเด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆ อยู่หม่องใด เจ๊คำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ